สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผมปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ ตอนนี้ใน ประเทศไทยเรานะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังมีความตื่นตระหนกตกใจเกี่ยวกับ สถานการณ์การระบาดระลอกใหม่ของโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด-19 เนี่ยนะครับ ก็ หลักๆผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ข่าวครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครก็คือเกิดการระบาด อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ คือวันเดียวล่อไปเกือบ600ซึ่งมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เคยมากขนาดนี้เนื่องจาก ประเทศไทยเราเนี่ยตั้ง250วันเราไม่เจอคนติดเชื้อภายในประเทศเลยนะครับ แต่คืออย่างที่บอกไปเนี่ย มันก็ ระบาดมาจากพม่าเนี่ยครับ ก็ต้องเข้าใจว่าพม่าเขาติดอินเดีย แล้วก็เรื่องของการจัดการต่างๆมันก็ คงไม่ดีเท่าประเทศเรา มีการลักลอบเข้าเมือง รวมไปถึง นายจ้างบางคนที่ เอาต่างด้าวครับ มาทำงานอย่างผิดกฎหมาย ไม่ได้มีเรื่องของหลักประกันสุขภาพใดๆเข้ามาเนี่ย ปัญหามันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ แต่ อย่างไรก็ตามนะครับบ่นไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เราก็มา หาวิธีป้องกันกันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ในกรุงเทพเองก็คงกำลังรู้สึก ไม่ค่อยจะสบายใจกันนะผมเชื่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ที่โรงเรียนลูกชายผมเนี่ย ก็โพสต์ลงในFacebook นะครับของโรงเรียนว่าหยุดเรียนเลยครับ คือพรุ่งนี้ไม่มีการเรียนการสอนเปิดอีกที วันที่4มกราเลยครับ คือหยุดยาวไปเลย ซึ่งก็เป็นมาตรการที่ดีครับ เป็นการป้องกันไม่ให้มันเกิดการ ระบาด อย่าง รวดเร็วและก็ร้ายแรงมากขึ้นนะ ผมเห็นด้วยเกี่ยวกับวิธีการที่เป็นลักษณะ proactive นะครับ คือเราไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนมากเกินไปจน ลืมเรื่องของสุขภาพ นะครับ ทั้งที่สุขภาพมันสำคัญที่สุด แล้วก็หลายๆโรงเรียนในเขตบางบอน บางขุนเทียนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆสมุทรสาครเนี่ย ก็ ปิดไปเยอะเลยครับ ตอนนี้ ฟังแล้วก็รู้สึกพอดแคสต์ส่วนนี้มันจะหดหู่นิดหนึ่งนะครับ แต่คือก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่า สถานการณ์เนี่ย มัน มันควบคุมค่อนข้างจะยากเนอะ เพราะมันค่อนข้างจะรวดเร็วแต่ผมยังมีความเชื่อมั่นนะครับอยากให้ทุกคนเชื่อเหมือนผมว่า ระบบการแพทย์และสาธารณสุขบ้านเราเนี่ย ดีเป็นอันดับต้นๆของโลก ผมเชื่อแบบนั้นนะครับแล้วก็ตอนเนี้ย บุคลากรทางการแพทย์เขาก็ทำงานอย่างหนัก แล้วก็มีความเสี่ยงจะติดเชื้อด้วย ก็สิ่งที่พวกเราทำก็คือขอความร่วมมืออย่าไปด่าใครทั้งนั้นนะครับ อย่าไปโพสต์ไปว่าคนนู้นคนนี้ซึ่งมัน ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรครับ ไม่ได้สร้างสรรค์แล้วก็ยังไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนคนที่ตั้งใจทำงานก็หมดกำลังใจ และผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็กลับมาช่วยเหลือกันครับ แต่ถ้าเรามองในมุมมองของความปลอดภัยแล้วเนี่ย วิธีการป้องกันมันก็เป็นไปตาม3ลำดับนะครับก็คือ source path แล้วก็ receiver ก็คือ ที่แหล่งกำเนิด ทางผ่านแล้วก็ที่ตัวบุคคลครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็กำลังควบคุมทั้ง3ส่วนเลยครับก็คือแหล่งกำเนิด ก็ตอนนี้เราเห็นว่าจริงๆมันก็กำเนิดหลายที่นะ แต่คือ priority หลักเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ก็มีการกั้นพื้นที่เลยครับคือไม่อนุญาตให้ คนในพื้นที่ เข้าออกเนี่ยก็เป็นมาตรการที่ดีแล้วก็ในจุดเสี่ยงต่างๆก็มีการกักบริเวณก็เป็นมาตรการที่ดีครับในการป้องกันที่แหล่งกำเนิดครับ ส่วนทางผ่านเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไป ก็จะมีการ กำหนดพวกระยะห่างต่างๆรวมไปถึงสถานบางอย่างก็ปิดกั้น สั่งปิด ไม่ให้ทำธุรกิจนะครับเพื่อลดการ แพร่กระจายอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ รัฐบาลออกมาช่วยกันครับ แต่สุดท้ายเนี่ยอย่างที่เราเข้าใจนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปว่าป้องกันได้3อย่างคือแหล่งกำเนิดทางผ่านและก็ที่ตัวบุคคล ดังนั้นเนี่ยผมจะพูดเสมอครับว่าตนเนี่ยเป็นที่พึ่งแห่งตน ทำตนให้ดีเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาใครครับ ในนาทีนี้ก็คือจำเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสวมหน้ากาก ตลอดเวลานะ แล้วก็สวมให้ถูกต้อง กระชับ มือล้างบ่อยๆ ไม่เอามือจับหน้า กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือเว้นระยะห่าง ไม่ไปในพื้นที่ที่มี โอกาสหรือเป็นจุดเสี่ยง อันนี้ก็จะเป็นมาตรการนะครับพื้นฐานซึ่งผมเชื่อว่าการป้องกันที่ตัวบุคคลเนี่ยถ้าคนไทยเรากลับมาอีกครั้งครับ มาโฟกัสที่ตัวบุคคลเนี่ย มันก็จะช่วยได้ ระดับหนึ่งเลยทีเดียวไม่ระดับหนึ่งคือช่วยได้อย่างมากนะครับบุคลากรทางการแพทย์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่เกิดการล็อกดาวน์ไทยแลนด์เป็นรอบที่2นะครับเพราะว่า เรารู้ว่ามันบอบช้ำมันสาหัสขนาดไหน นะครับทุกอาชีพเลยทีเดียว อย่างล่าสุดเพื่อนๆผมใน Facebook ที่เป็นวิทยากรเนี่ยก็เริ่มถูก ยกเลิกงานนะครับ เมื่อ2วันก่อนยังเย้ยวๆอยู่เลยว่าได้งานติดต่อกัน4วันนะครับ วันนี้ถูกยกเลิกไป4งาน หน้ามืดเลยครับ แล้วก็หลายคนที่มีงานที่สมุทรสาคร นะครับ ก็คือถูกยกเลิกหมดเลย ยกเลิกเลยครับ ตอนนี้ก็ สิ่งที่ทำได้คือ มีเงินเก่าก็เอาเงินเก่ามาใช้ก่อน นะครับ มีเงินเก็บ ก็เอาไปดูว่าจะไปทำอะไรได้เพิ่มขึ้น รวมไปถึง ก็ต้องเตรียมหาธุรกิจใหม่ๆนะครับ ว่า ในสถานการณ์ออฟไลน์แบบเนี้ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าไปตื่นตระหนกอย่าตกใจ สิ่งที่จะช่วยเราได้คือการกลับมารู้สึกตัวครับ ตั้งสติแล้วก็มองว่า มันก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราก็เคยเจอมาละ เราจะผ่านมันไปอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast คนไทยช่วยกันนะครับ เพื่อประเทศชาติของเราจะได้กลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ